สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำครับ กับช่องสบายสบายสไตล์ลุงอืดอาดธรรมะกับชีวิตประจำวัน อยากประสบความสำเร็จธรรมะซอยได้ มื้อนี้มีโอกาสดีอีกมื้อหนึงครับเดี๋ยวมาอยู่กับ เกษตรกรระดับแนวหน้าครับ ระดับปรมาจารย์ครับ สิเป็นไผ มาบอกกันเลยครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสำหรับผู้ที่อยากรู้อยากเห็น หรืออยากรู้จัก ในบางอย่างเพื่อเป็นแนวทางของชีวิตเนาะครับเนาะ ชื่อนายธวัชสุขกุลครับ บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าคำมูลตำบลเดือศรีคันชัยอำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลเฮานี่แหละ ถามแนวใด
เรื่องประกอบอาชีพ
การประกอบอาชีพก็คือ ทุกอย่างต้องมีการวางแผน เอาไว้ในใจเฮาซะเกินหรือเอิ้นว่าวางผังชีวิตครับ แต่ของผมเฮ็ดอยู่นี่ก็คือระยะสั้นระยะกลางระยะยาว แล้วก็ต้องไปคำนึงถึงว่าการเฮ็ดในเรื่องของชีวิตปฐมวัยเฮาสิเฮ็ดหยัง จากอายุยี่สิบถึงยี่สิบห้าโอ้จากอายุหนึ่งปีถึงยี่สิบห้า ก็นับมาแต่ตั้งใจเรียนหนังสือพุ่นนะครับ แล้วก็วัยที่สองจากยี่สิบห้าไปถึงห้าสิบหกสิบนี่ เฮาสิเฮ็ดหยัง แล้วก็ ในช่วงสุดท้ายของชีวิตจากหกสิบไปหันเฮาสิเฮ็ดหยัง ก็คำนึงเบิ่งเมื่อเฮาวางแผนแล้วก็เริ่มปฏิบัติครับ
อันที่ที่ประกอบอาชีพอ่าเป็นเป็นเฮ็ดอาชีพหยังไงนี่
เออบาดนี้อาชีพไปเฮ็ดเกษตรกรเฮาทั่วไปนี่แหละครับตามพ่อแม่มาพาเฮ็ดปุกปุกปักปักน้ำหน้าคือเอิ้นว่าปรับปรุงธรรมชาติครับ ป่าไม้มันก็อยู่ของมันอยู่แล้ว เฮาก็เพียงแต่เอาหมักถั่วอินทาไปใส่เอากอไผ่ไปใส่ปลูกเสริมเข้าไปปลูกกกสักปลูกกกยูงกกย่างเข้าไปปลูกผักหวานเข้าไปคือเดี๋ยวนี้ผมก็ปลูกเข้าไปเป็น พันต้นแล้วครับผักหวานแต่ในหม่องที่เก็บกินเก็บขายอยู่นี่ก็สองร้อยห้าสิบต้นที่ได้ผลแล้วแล้วก็ในป่าก็มีอีกอยู่ แล้วก็หน่อไม้หน่อมีที่เพิ่นว่าให้มีทุกอย่างกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนั่นแหละก็บ่มีหยังหลายครับคล้ายๆกันน่ะอ่ะ
เอาเอาเน้นๆเนาะเกษตรกรเนี่ยเป้าหมายชีวิตก็คือ มีความกินดีอยู่ดีเนาะ
ครับ
ที่กินดีอยู่ดีได้ก็ต้องประกอบด้วยห้าอย่างหนึ่งเฮ็ดไว้กินสองเฮ็ดไว้ใช้สามเฮ็ดไว้เก็บสี่เฮ็ดไว้ใช้หนี้ห้าเฮ็ดไว้ตอนเฒ่า
อืม
ก็ งานเฮ็ดหยังแหน่ก็เริ่มจากกินจากใช้จากเก็บจากใช้หนี้
อ่ะ อันที่แรกก็เฮ็ดด้วยถ้าเป็นคาถาของพระพุทธเจ้าก็คือนะโมพุทธายะครับเฮ็ดด้วยหลักห้า ก็ห้าแปลว่าหยังผักหวานห้าต้นเริ่มเรื่องมะเขือห้าต้นมะพริกห้าต้นมะม่วงห้าต้น แล้วก็มียกยาไว้ก็แค่ห้าต้นเฮาเฮ็ดอย่างละห้าละห้าในแต่ละปีครับคือแล้งปีนี่ผมสิเฮ็ดไว้ปีละเศร้า <laughs> เอาเป็นอย่างละเศร้าปีนี้สิเอาเศร้าต้นมะฮุ่งเศร้าต้นจังซี่สิเพิ่มผักหวานขึ้นเศร้าต้นกกยุงเศร้าต้นกกย่างเศร้าต้นนี่อ้าวผมเอาตอบจังซี่เลย แต่ละปีก็ต้องเพิ่มขึ้นแต่ต้องเฮ็ดให้ยั่งนะครับต้องเอาใจใส่ปลูกลงในสมองเฮาในหัวใจเฮาคือปลูกฝังลงที่ใจของเราแล้วก็ค่อยไปฝังลงดิน อ่า ส่วนฝากเงินก็ฝากไว้นำงัวนำควายครับ อืม เดี๋ยวนี้เลี้ยงควายอยู่เก้าตัว แต่ก่อนน่ะมันสิบเก้ามันหลายโพดเลยเอาออกมันเมื่อย
มีหลักการจั่งใดในการดำรงชีวิต
อ๋อ หลักการก็คือ
มีการวางแผนจั่งใด
อ่า วางแผนชีวิตก็คือ ถ้าภาษาของศาสนาเพิ่นก็เอิ้นว่าปฏิคันหาตุเนาะครับ ประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ของผู้อื่นนี่แหละครับ แม่นหยังน่ะประโยชน์ตนก็เฮ็ดกินไปเป็นมื้อๆแหละครับ เอาอดีตมาเป็นประสบการณ์ กับอยู่ในปัจจุบัน ส่วนอนาคตก็บ่ฝันถึงครับสำหรับผม เพียงแต่คาดการณ์ไว้อยู่ วางผังไว้อยู่ แต่หากบ่ บ่คาดหวังครับ เพราะว่าทุกอย่างมันอนัตตาอยู่แล้ว
เคล็ดลับเคล็ดลับในการสิเฮ็ดให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตมีมีจั่งใด
อืม ศรัทธาครับ ศรัทธาในสิ่งที่เราเฮ็ด พอใจในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่พอใจ เพื่อให้เกิดความพอใจนะครับ ก็ใช้ศีลของพระพุทธองค์เพิ่นล่ะ ขันติบารมี สัจจะบารมี เมตตาบารมี ใส่กันทั่วไป นี่ นี่คือตัวหลักเลยครับ ถามว่าพระพุทธองค์ช่วยเราได้จั่งใด พุทธังสรณังคัจฉามิ ก็อาศัยคำสอนเพิ่นนั่นแหละครับ ก็อยู่ในศีลในธรรมแหล้ว เฮ็ดลางเทื่อมันก็ต้องได้เอาชนะตนซะก่อนเนาะครับ แต่ว่าลางเทื่อก็มีท้ออยู่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ว่าแต่เราอย่าไปถอย ตัวหลักแรกก็คือมีศรัทธาครับ อ่า
คือหลักปฏิบัติเนาะ
ครับ
อันนี้ในการสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆเด้มีมีหยังแหน่พาไปเบิ่งแหน่ที่
อ๋อ อ่ะ ตัวนี้เป็นสวนผักหวานครับ ล็อกนี่นี่ดินก็แค่งานกว่าๆนี่แหละครับ เฮ็ดไว้ถ้ากิน อ่า เลาะไปทางใต้ไป ตัวนี้สองร้อยห้าสิบต้นครับ มีกอไผ่เลี้ยงแหน่ แล้วก็มีบักนาวโห่พอไว้เป็นยาขับเลือด นั่นแหละครับ อืม บัดนี้มาเบิ่งทางต่อไปครับ เพราะว่าเฮ็ดผักหวานแล้วก็เฮ็ดฮ่มเฮ็ดเงาขึ้นแล้ว สองร้อยห้าสิบต้น ตัวอันนี้เฮ็ดไว้ให้เมียกิน พอได้กินได้ขาย ให้ ให้มันคุ้มเจ้าของได้
ประเภทสัตว์เด้เป็น
บัดนี้ประเภทสัตว์
อย่างปูปลาเป็ดไก่เนาะ
เออ ประเภทสัตว์นี่มาเบิ่งมุมนี่ครับ ตัวนี้เอิ้นว่าเป็นอาชีพเสริม ก็คือการเลี้ยงควาย อันนี้ก็คือคอกควายครับ ปัจจุบันก็มีอยู่เก้าตัวนี่แหละ หลักอยู่ อันนี้คือคันนาครับ คันนาก็ต้องปลูกกระท่อมปลูกหยังได้ หรืออาจจะเฮ็ดเป็นคอกควายได้จั่งซี้ก็ได้
อันใหญ่เนาะ
เออ เฮ็ดคันนาใหญ่คันแท่ใหญ่ๆ มันจั่งกันได้ นี่แหละครับ คือจั่งหญ้านี่ผมบ่รกครับ เอาเฮ็ดปุ๋ย เพราะว่าหญ้าตัวนี้เป็นหญ้าหางกา ก็ต้องให้มันขยายพันธุ์ไปอีก พอเดือนนี้มันก็ตายครับ นี่คือบุญข้าวสากนี่ตายเบิดแล้ว มันก็สิกลายเป็นปุ๋ยขึ้นมาก็สิมีแต่ข้าวในยามนั้น ซึ่งเราบ่ต้องรกต้องหยังมันยาก ส่วนหญ้านำคันแท่ตัวเห็นใหญ่ๆนี่ก็เอาไว้ให้ควายกินครับ ในตัวนี้ แล้วก็ปลูกกล้วยเสริม คือปีนี้ก็คือเดี๋ยวว่ากล้วยน้ำว้าเราคงสิดับไปแล้วครับ อันนี้มุมทั้งทิศนั่นทิศนี้ก็นี่นะครับ ตามเพิ่นถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ
เป็นหน้าแบบพึ่งพาอาศัยกันเนาะ
เออน่ากิน ครับ
เกื้อกูลกัน
อืม คือจั่งต้นดูที่ผมปลูกไว้เนี่ยมันรอบหัวนี่ทั้งหน้านี่ครับที่เหลียวเห็นนี่เป็นหัว ผมจงทางเป็นทางอ้อมเลยครับ ชีวิตต้องมีทาง ถ้าชีวิตบ่มีทางมันก็เหมือนม่อนนะครับ ด้านที่เห็นเป็นกว้างๆทั้งหน้านั่น ตัวหุ่นเห็นเนาะ เป็นกกดูครับอันนี้โรงเรียนธนาคารต้นไม้ผมตั้งชื่อว่าโรงเรียน เป็นหยังยังตั้งชื่อว่าโรงเรียน ก็เพราะว่าต้องปลูกให้กกไม้นี่เป็นหัวสามอย่างประโยชน์สี่อย่างคือพ่อหลวงเฮาเว้านี่พ่อผู้เพิ่นเว้าไว้ พ่อผู้มีพลเฮาเพิ่นเว้าไว้เฮาก็ต้องปฏิบัติตามอย่างไปนำห้อยเพิ่นตัวใดมันอันนั้นเฮาก็มาปรับใส่เอาสิขันเป็นสามล็อกแน่นี่คือในต้นนี้ก็ปล่อยกบครับนี่ ซื้อกบมาแล้วก็ปล่อยเลยผู้การก็เที่ยวการแล้วแต่เขาสิกิน
อยู่ธรรมชาติเลย
เออแล้วก็ให้ควายนอนอยู่นี่แล้วก็ปลาธรรมชาติก็เต็มอยู่นี่เนี่ยออกไปไข่ทั่วที่ทั่วแดน นะครับนั่นก็คือไปเทิงๆก็ลูกเต้าเขาเลี้ยงกบ เทื่อละสองกิโล ก็หัวก็มันจักโตซื้อมาสองกิโลมันใหญ่แล้วก็เอาไว้ขังไว้แน่ปล่อยไปนำเพื่อให้มันในดินนี่มันหลายครับกบไปกินขี้ควายขี้งัวตัวเอาออกมา
เป็นแบบวิถีธรรมชาติเนาะ
ไอ้ เอ่อควายมันขี้ออกมันก็ปูปลากินอยู่จั่งซั้นนะครับ <laughs> เถียงนี่ให้เพิ่นไทยเบิ่งนะครับเถียงหม้องอยู่หม้องเซา
อากาศดี
เออแต่เอาบรรยากาศเออมันก็ยามร้อนมาก็บ่ร้อนปานใดยามลมมาเราก็บ่ให้มันสูง
มันจะมาฮ้อนบัดนี้ อยู่กับธรรมชาติ
เออมันขึ้นเมตรกว่าๆสองเมตรนี่เราก็ตัดไว้ แล้วมันก็ขึ้นไปเป็นสามเมตรจั่งซี้จั่งตันลมได้บ่ให้มันล้มทับ ส่วนรอบรั้วรอบหยังมันก็ปลูกกกยูคาให้มันมีคู่แนวนะครับกกยูคากกสักกกยูงกกหยังก็ตามยุคตามสมัยมันนะครับมะแข้งจั่งซี้เออ มักบวบมักหยังก็แล้วแต่สิฝังวิธีปลูกบ่ยากนะครับหว่านไปเลย <laughs> เอาในมันได้ <laughs> อยากปลูกไกลกับหนังสติ๊กยิงเข้าไปโลดในป่าน่ะ แต่ว่าดินเราต้องสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นสาบัวครับเก็บไว้ปลูกไว้ถ้าบูชา นี่ตัวนี้เป็นเอามาขังไว้ในการใส่ใจน้ำอยู่ใกล้เถียง
เลี้ยงปลาพร้อมบ่นี่
เลี้ยงปลาปล่อยปลาบึกลงน้ำปลาดุก พวกที่กินเทื่อละสามสี่ร้อยตัว ส่วนทั้งที่เห็นหกๆเนี่ยเนาะครับ อันนี้เป็นสมุนไพรครับ ผมเรียนหมอสมุนไพร เวชเภสัชผมเรียน พอเปิดโรงเรียนสอนเวชสอนเภสัชกรรม
ต้นไม้ทุกต้นเป็นยาเบิด
ต้นไม้ทุกต้นเป็นยาเบิดครับตัวนี้นับตั้งแต่เรากินยา เป็นอาหารหรือสิกินอาหารเป็นยากะตัวนี้เป็นเรื่องของชีวิตของหมอครับต้นสมอพิเภกต้นขี้มินเครือขี้มินคืนขี้มินสั้น กำแพงเจ็ดสั้นหัวสิงไข่หัวสิงไข่เครื่อง มันหลายแนวก็ต้องที่เหลือไว้ในนี่ก็ เป็นไปเพื่อการบูชาคืออย่างต้นดอกคูดจังสีหักก็แก้ไอดอกมันไปบูชานะครับ นะต้นซักนี่ <coughs> นั่นแท้ก็เป็นยาอีกนะครับไผบ่ฮู้จักแก้ตับสุด เอาไปใส่กับอันคือทางนี้ก็ต้นฟางเสนเนี่ยครับนี่ มุมทางนั้นฟางเสนน่ะเป็นสมุนไพรที่หายากจักหน่อยนี่
เป็นพี่เลี้ยงให้ผักหวานพร้อม
เออเป็นพี่เลี้ยงผักหวานไปพร้อม นี่ก็
คิดจั่งใดสิฝากกับผู้ที่เข้ามาเบิ่ง
ฝากเนาะครับผู้เขามาเบิ่งในนี่ก็ว่าที่ลงมาลงเพิ่นมาถามผู้ว่าก็ เพื่อถ้าเว้าไปตามตรงแล้วความคิดผมที่ผมให้สัมภาษณ์นี่ก็ปกติผมก็สิบ่ใครให้ดอกครับ คันผมปกตินะแต่ว่ามื้อนี้ก็ผิดปกตินิดนึงเพราะว่าเพิ่นอยากรู้เพิ่นอยากว่าอ้าวให้ผู้อยากรู้อยากเห็นเด้ซั่นน่ะสิมาฮู้แล้วอยู่ผู้เดียว อยู่แต่เจ้าของถ้าผู้รู้บ่เว้ามันก็มาสิได้เพิ่นว่า ผมก็เว้าในนามแต่เพียงว่าความหวังของผมก็ที่เว้าให้ฟังในมื้อนี้ผู้ลางคนก็สิว่าเอ้าเฮ็ดได้ปานมันเนาะอยากมาเบิ่งมาเที่ยวมาได้ครับ แต่วันวิสาขะผมสวดมนต์ทุกปีละคงสิเป็นในส่วนของประเพณีของผม กับปฏิคันหาตุล่ะครับอังหากรรมทีคารตังเพื่อประโยชน์ตนและผู้อื่นครับผู้ใดมีศรัทธาก็ฟังแล้วก็คิดๆเบิ่งส่วนผู้ใดฟังไปแล้วว่าโอ้ยคุยบ่หรือหยังบ่อันนั้นก็บ่เข้าสมองหรอกก็ขอโทษหลายๆครับในตอนนั้น ก็แปลว่าถ้าผิดใจ หรือเว้าไปจังใดก็ขอโทษครับในส่วนที่ผิดก็คือเฮากินหมากไม้ล่ะ กินแล้วก็เอาในมันลงฝัง แล้วก็ส่วนมันบ่ดีเปลือกมันก็เอาไปถิ่มแต่ผู้อื่นถิ่มลางเทื่อมันยังเป็นยาอยู่ครับ ในต้นไม้ทุกแต่ละต้นการฟังคนเว้าคือกันครับขอให้ใส่ญาณพิจารณาผู้กล่าวผู้ฟัง ผู้ฟังเอาไปตึกตองเบิ่งแล้วก็สิเกิดประโยชน์แก่ทุกคน ตามที่เฮาเป็นคนพุทธคือกันอ้าวก็ขอให้ทุกคนมีโชคตลอดปีดีตลอดไปครับความสุขได้ที่ว่าเลิศพรได้ว่าประเสริฐ ให้มีกับผู้ติดตามไปตลอดกาลครับ ด้วยจิตที่แท้จริงของผม นายธวัชสุกุล อยู่บ้านคำมูล ตำบลเดือศรีคันชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเฮานี่ล่ะ อ่าก็ให้ทุกคนมีโชคมีชัยครับ ก็เป็นอันว่า อภิวัฒนสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฒนติอายุวนังสุขังพลังจงเมฆแก่ทวนทวนาทุกๆคน ตามพรชัยแก้วขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ นี่ก็คือผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอีกคนหนึ่งเนาะ ที่เพิ่น เป็นอาชีพเกษตรกร เป็นระดับ แนวหน้าของเกษตรกรครับ เป็นน้องเขยผม แต่ว่าเป็นครูผมครับ เป็นครูผมผู้ต้นๆผู้ที่ให้ความเคารพนับถือ มีปัญหาหยังผมปรึกษา เนี่ยครับ เรื่องของธรรมะ บ่แม่น เรื่องของยาคู่บ่แม่นเรื่องของอยู่วัดบ่แม่นเรื่องของผู้เฒ่าธรรมะอยู่กับเฮาตลอด ขอแต่ว่าเฮาพิจารณาสิเห็นบ่เท่านั้นละ ก็ขอฝากไว้ว่า ไผสิเฮ็ดหยังก็ตาม ถ้าผู้นั้นฮู้ธรรมะของเรื่องนั้นก่อน ผู้นั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จก่อน สำหรับคลิปนี้ ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณหลาย สวัสดีครับ